งูหลามยักษ์เข้ากระบะ เจ้าของรถเชื่อโชคดี เลขทะเบียนสวย ลุ้นรางวัลใหญ่ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 เมื่อเวลา 22 นาฬิกา ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ชีพ ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ว่ามีชาวบ้านขอความช่วยเหลือให้จับงูหลามเลื้อยเข้าไปในรถของชาวบ้าน อยู่ที่หมู่บ้านสนิท หมู่ที่ 1 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ หลังจากผู้สื่อข่าวรับแจ้งหน่วยกู้ชีพตำบลหนองสนิท หลังจากนั้นก็รีบออกไปช่วยเหลือทันที พอไปถึงบ้านที่รับแจ้งดังกล่าว ด้านหน้าบ้านมีกองทรายกองอยู่หน้าบ้านทางเข้าบ้าน ลักษณะบ้านเป็นบ้าน2ชั้น ข้างบนเป็นไม้ ส่วนชั้นล่างเป็นปูน บริเวณด้านล่างมีรถกระบะของเจ้าของบ้านจอดอยู่2คัน พบกับเพื่อนบ้านที่ยืนรอ และก็เฝ้างูหลามอยู่จนเจ้าหน้าที่มาถึง ชื่อว่านายภาคภูมิไกรเพชร เป็นคนเห็นงูหลามเลื้อยเข้าไปในบ้าน และก็บอกกับหน่วยกู้ชีพตำบลหนองสนิท ว่างูหลามมันเลื้อยเข้าไปในซุ้มล้อรถกระบะคันสีดำ ตนเองก็ปลุกเรียกเจ้าของบ้าน แต่ก็ยังไม่เห็นเปิดบ้านออกมา หน่วยกู้ชีพหนองสนิทจึงเคาะประตูบ้าน สุดท้ายเจ้าของบ้านออกมาจากบ้าน3คน หลังจากเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับทางเจ้าของบ้าน จึงไปมองดูส่องดูใช้ไฟฉาย ส่องใต้ท้องรถกระบะ ที่เห็นอยู่บริเวณเหนือซุ้มล้อรถช่องบริเวณคันซีรถ ลำตัวงูหลาม จึงใช้ไม้ตะขอเกี่ยวลำตัวงูหลามตกลงมา ดึงหางลากออกไปบริเวณที่โล่ง จากนั้นใช้ไม้ตะขอกดหัวงูหลามไว้ ใช้เท้าเหยียบปลายหางและจับที่หัวงูหลาม ก่อนทำการยืดตัวงูหลามดูความยาว 2 เมตรกว่า น้ำหนักประมาณ 7-8 กิโลกรัม และก็มีเห็บหมาติดบริเวณหัวงูหลามจึงเอาออกให้ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวยังระบุด้วยว่าบ้านหลังดังกล่าวมีกระบะจอดเรียงกันอยู่2คัน คันแรกงูหลามเลื้อยผ่านคือโตโยต้าสีบรอนทอง ทะเบียนบใบไม้สบฤษี6232 สุรินทร์ และอีกคันอีซูซุสีดำบใบไม้วอแหวน 8165 สุรินทร์ จากการสัมภาษณ์นางนงคานสำราญลม อายุ 50 กว่าปี ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 44 หมู่ที่ 1 บ้านสนิท ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เล่าว่า ไม่ใช่มันจะออกเลข 236362 แล้วทะเบียนรถกระบะเคยออกเลขบ่อย เมื่องวดที่ผ่านมา ทะเบียนรถกระบะคันสีดำเลข 51 ก็เคยออก จึงเชื่อว่าทะเบียน 8165 อาจจะมีโชคลาภก็ได้